สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้นะคะ ก็ไปดัก ไอ้โง่นะคะ พ่อพาไปดักไอ้โง่ในคลองนะคะ ตอนประมาณเที่ยงคืนนะคะ ค่ะก็ มีแต่เต่า เต่าหนึ่งตัว สองตัวหงายท้องแงแก นี่อีก สามตัวนะคะ สามตัวเต่า แล้วก็ ปลาดุกนะคะ ปลาดุก ปลาดุกหนึ่งตัว อ้าวโดน ปลาดุกตัวที่สองนะคะ เต่านี่ทำไมเยอะจังเต่า หืม เต่าตัวที่สี่ นะคะ อันนี้ปลาดุกตัวใหญ่มาก ปลาดุก อยู่ในคลองนะคะเนี่ย ปลานิลก็มี ปลานิล ปลากระดี่นะคะ ปลานิล เล็ก แล้วก็ปลากระดี่ นะคะ อู้ ปลานิล ปลากระดี่ แล้วก็ โบโบ นี่นะคะ Google กับโบโบนี่ ปลาดุก นะคะ ปลากระดี่ ลูกปลานิลก็มีนะคะ แล้วก็ปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่นะคะ ปลาดุกในคลอง ตัวใหญ่มาก เต่าหลุดไปแล้ว นี่ก็ปลาดุกอีกนะคะ ปลาดุก ในคลองนี่ปลาก็เยอะเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เต่าทั้งหมดมันมีกี่ตัวเนี่ย เจ็ดตัวเหรอ ปลาดุกก็เจ็ดตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูเกิล กูเกิล กูเกิลมานี่ นี่อีกนะคะ ปลา หืม กูเกิล เร็ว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  เร็วกูเกิล ตามหาเต่าก่อน นี่นะคะ ก็ถ้าถ่ายแบบนี้ก็จะเป็นมุมแบบนี้นะคะ ปลาดุกเจ็ดตัว ปลา นิล ปลานิลก็ประมาณห้าหกเจ็ดตัว แปดตัว แล้วก็ปลาดุก แล้วก็เต่านะคะ นี่ ปลาดุกตัวใหญ่ อันนี้ปลาดุกในคลองนะคะปลาดุกในคลองไม่ได้ปลาดุกเลี้ยงนะคะ ดูเต่าเต่าไปปล่อยที่วัดดีกว่า นี่นะคะเต่านอนไงท้องไงเก๋นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ ดูสิ ดูดิ ดูดูดิเนี่ย ดูเต่าดินับเต่ามีกี่ตัว เร็วนับเต่ามีกี่ตัว หืม โบโบ โบโบมานับเต่าดิมีกี่ตัว เร็วเร็วเร็ว เต่านู่นไปนู่นแล้วเดี๋ยวไปจับเต่าก่อนปาเกิลไปจับเต่าเร็ว ไปไป ไปเร็วเต่าหลุดเต่าหลุด เอาเต่าไปปล่อยน้ำก่อน ปลาดุกตัวนี้น่าจะไม่แฮ มันเป็นอะไร เกิ้ล เป็นไร บอกแม่มาดิ ครูเกิ้ล อืมอืม ไม่เคยเห็นเต่า ครูเกิ้ลไม่เคยเห็นเต่า ไปแล้วไปแล้ว มาดู เร็ว ว่าเป็นอะไรวันนี้ แปลกๆ ตัวนี้น่าจะประมาณ โลกว่านะคะ